มาดูคำทำนายฝันกรณีที่ฝันว่าจมน้ำกันนะครับ ไปดูกันเลย สำหรับใครที่ฝันว่าจมน้ำนั้น ก็ให้ระมัดระวังเหตุร้ายต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นภายในบ้านภายในครอบครัวของเรานะครับ รวมถึงให้ระมัดระวังเกี่ยวกับศัตรูเข้ามาปองร้าย หรือว่าเข้ามาทำลายความสุขของเรา นอกจากนั้นท่านจะต้องระมัดระวังศัตรูคู่แข่งโดยเฉพาะในที่ทำงานไว้ด้วยนะครับ หากในความฝันนั้นเราสามารถรอดจากการจมน้ำมาได้ ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของคนภายในบ้าน ภายในครอบครัวไว้ด้วยนะครับสำหรับเลขเด็ดเลขนำโชคกรณีฝันว่าจมน้ำได้แก่ 22 25 และ 49 นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขไว้พบกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ